ครับก็มาเรียนรู้ครับกับรายการสารนำแสงแห่งชีวิตเรื่องจริงนะครับเป็นสัจธรรมที่เราจะได้เรียนรู้ของบุคคลซึ่งกำลังจะมาอุทิศตนนะครับเป็นผู้สืบทอดพระพุทธศาสนาเป็นมหาบุรุษตามที่พระพุทธองค์ได้ทรงมีดำรัสไว้ครับว่าบุคคลที่หายากก็คือบุคคลที่แสดงออกถึงความกตัญญูและพระอรหันต์นะครับครับเดี๋ยวจะพูดคุยกันต่อคุณทศพลครับการใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศ สังคมที่นั่นย่อมจะไม่เหมือนสังคมที่นี่แต่มีบางสิ่งบางอย่างที่ สังคมหรือมวลมนุษยชาติต้องการคุณเป๊ว่าต้องการอะไรในวันนี้โลกต้องการอะไรในฐานะที่มีโอกาสได้มาปฏิบัติธรรมได้มาเข้าถึงธรรมะบ้างได้มองเห็นความสงบกับตัวเอง
ครับ ก็ ทุกประเทศก็ต้องการคนที่มีคนดีนะครับมีคุณธรรมคน ทำความดีอะครับคนที่ ยังไงล่ะผมภาษาไทยคิดไม่ค่อยออก
อืม
แบบคนเพราะที่อังกฤษนี่เขา มันแตกต่างมากครับอย่างเมืองไทยเรานี่ ครอบครัวเราทุกอย่างนี่ครอบครัวจะหลักแต่อย่างอังกฤษนี่มันจะแบบเป็นตัวตนมากกว่าครับคือใช่จะส่วนมากต่างคนต่างอยู่ครับ
ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างอยู่
ครับ
เข็นมีผมเคยอ่านหนังสือพิมพ์นะไม่รู้ผมจะมาสอบถามหน่อยแม่ไหนเจอนักเรียนอังกฤษเขาบอกว่าคนอังกฤษวันนี้โหยหาที่จะให้ครอบครัวเนี่ยกลับมาอบอุ่นเหมือนเดิมเมื่อ100 กว่าปีก่อนหลังจากครอบครัวเขาขาดความอบอุ่นไปจริงไหมจริงไหม
ใช่แล้ว ใช่ครับจริงจริงเรื่องนี้จริงเลยครับครับ
จริงเหรอโอ้โหครับ
ครับเพราะว่าก็ที่ผมเห็นมานี่คือมันคนละอย่างครับถ้าเมืองไทยเวลาผมกลับมาเมืองไทยเนี่ยอบอุ่นคือความอบอุ่นนี่คนละอย่างเลย
อืม อืม
แบบครอบครัว เป็นแบบนั้นนะครับถ้ากลับไปอังกฤษก็
อืม
ผมก็คือพ่อแม่ผมก็อยู่ที่นั่นมันก็อบอุ่นเหมือนกันแต่ว่าแบบคนอังกฤษเนี่ยมันดูบางทีไม่จำเป็นต้องเจอพ่อแม่
อืม อ่า
<laughs> บางทีนะครับ
อืม อืม นั่นแหละโอ้ทำให้
แบบนั้น แต่เขา
ครับทำให้มัน ความสำคัญของหัวจิตหัวใจของมนุษย์เนี่ยมันขาดหายไป
ครับ
หรือเปล่าต้องเติ
ใช่ครับใช่ต้อง
มให้เต็ม
ครับที่การแตกต่างอะครับผมคิดว่าแบบนี้
อืม อืม
ครับ
ครับ คุณ จิรัตน์ล่ะครับ
ครับ
ที่ออสเตรเลียเป็นไงกับเมืองไทย
จริงๆแล้วที่ออสเตรเลียเมืองไทยค่อนข้างจะต่างกันนะครับเรื่องของคนเรื่องของ
อืม
ครอบครัว ก็จะคล้ายๆกันเพราะว่าเป็นประเทศของทางตะวันตกเหมือนกันนะฮะ
อืม อืม
ทีนี้ถามว่าที่ต่างกันเยอะๆเนี่ย จะเป็นเรื่องของ เขาเรียกอะไรฮะคือลักษณะว่า คนที่ออสเตรเลียเนี่ยเขาจะมีความภูมิใจในความเป็นออสเตรเลียในความเป็นชาตินิยม นะฮะทีนี้ลักษณะว่า คือเขาจะคือสังคมที่นั่นเนี่ย จะต้องการ เขาเรียกอะไรเหมือนกับคนภายในประเทศเนี่ยเขา จะต้องรักกันจะต้อง
อืม
มีความรัก
อืมเป็นเอกภาพ
ในเป็นเอกภาพใช่
มีความสามัคคีกัน
มีความสามัคคีกันคือ
อืม
ธุรกิจที่นู่นส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเหมือนกับว่าสนับสนุนซึ่งกันและกันคือเหมือนกับว่าถ้าสมมติว่าคนออสเตรเลียทำอะไรคนออสเตรเลียก็ต้องช่วยกันซื้อของนั้นใช่ครับ
อืม ต้องสนับสนุน อืม
ถ้าผลิตอะไรมาแล้วก็ต้องช่วยกันซื้อช่วยกันใช้
ช่วยกันใช้
ใช่ครับส่วนคนไทยก็มี การรณรงค์กัน
อืม
สมัยนี้นะฮะ
ครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาปฏิบัติธรรมอย่างน้อยก็ประมาณสักเกือบ10 วันแล้วนะ
ครับ
แล้วก็เป็น ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่จะได้มีโอกาสบวชเป็นพระ
ครับ
เรียนรู้จริงๆเนี่ย คุณ ปิงปองหรือคุณจิรัตน์เนี่ยมองว่าสังคมวันนี้แม้ว่าจะมีความสามัคคีอย่างที่พูดถึงเนี่ยวันนี้เรื่องของความรักอย่างแท้จริงเรื่องของการที่จะทำจิตใจให้สงบอย่างน้อยสมาธิเนี่ยจำเป็นไหมสำหรับ คนในไม่ว่าจะไปอยู่ออสเตรเลียไม่ว่าอยู่ทั่วโลกเนี่ยวันนี้เรื่องของสมาธิ
จำเป็นอย่างยิ่งนะฮะจำเป็นยิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง
จำเป็นอย่างยิ่งนะ อืม ครับ
เพราะว่านอกจากใช้กับตัวเองแล้วต้องใช้ในเรื่องการทำงานด้วย
อืม
นะครับเรื่องของ การ อยู่รวมกันอยู่ร่วมกับผู้อื่นเนี่ยนะฮะ
อยู่ร่วมกับผู้อื่น
ใช่ครับแล้วก็เรื่องของการ ยิ่งสังคมการทำงานเนี่ยจะเห็นชัด นะครับเรื่องการใช้ สมาธิใช้
อืม
เรื่องการฝึกฝนตนเองนะฮะ
ฝึกฝนตนเอง
ใช่ครับ ก็คือว่า
ครับ
จะต่างกันคือว่าตัวอย่างในออสเตรเลียเนี่ยคนที่จะประสบความสำเร็จนะฮะ
อืม
คือจะต้องเป็นคนที่เหมือนกับว่า มีความเข้มแข็ง
มีความเข้มแข็ง
มีความเข้มแข็งคือเขาจะไม่ดูว่าคุณจบ อะไรมา
อืม
คุณ มีดีกรี
อืม
อะไรนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดคุณสามารถคุณ ทำได้คุณมีประสบการณ์คุณมีความเข้มแข็งในตัวคุณมีสมาธิที่ดี
อืม
คุณสามารถแสดงให้เห็นว่าตัวคุณเนี่ยมีความดีอยู่ เขาก็จะเชิดชูตรงนั้น ครับผม
สมาธิที่แปลว่าความตั้งใจเนี่ยนะฮะ
ความตั้งใจนี่ครับผม
อืมความตั้งใจอ๋อครับ คุณกัมปนาทล่ะครับ
ครับ
สังคมที่ไปอยู่ในอเมริกากับบ้านเราคราวนี้มีโอกาสที่นอกจากที่จะศึกษาจากหนังสืออย่างเดียวนะ
ครับ
มีโอกาสมาปฏิบัติจริงๆหนังสือ
ครับ
กับปฏิบัติจริงๆต่างกันไหม
ต่างกันมากเลยครับ
ต่างกันมากเลยอืม
ครับ นะเพราะว่าหนังสือนี่เราอ่านใช่ไหมฮะแล้วก็
อืม
เราได้แค่คิดตามมโนภาพนะฮะแต่ว่า
อืม
พอเราลองมาปฏิบัติจริงๆแล้วเราต้อง ทำตามกฎเกณฑ์ที่ทางวัดได้
อืม
กำหนดไว้ใช่ไหมฮะทุกคนทำวัดเช้ากลางวันเย็น
อืม
แล้วก็ตื่นเช้า
อืม
ฉันข้าวมื้อเดียว ทำให้ได้เข้าถึงคล้ายๆกับจำลองสถานการณ์ว่า
อืม อืม
พอถ้าเราจะต้องไปอยู่ในสภาวะนักบวชแล้ว
ครับ ครับ
จะเป็นยังไงและหนทางที่จะ พ้นทุกข์เนี่ย
อืม
เริ่มจากตรงนี้แหละถ้าเราได้เห็นภาพที่แท้จริงครับเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี
อืม อืม ครับ
ครับ
เวลาและกิจวัตรแล้วสิ่งที่เรามีโอกาสได้ปฏิบัติ กับตัวเองคราวนี้คุณทศพลได้อะไรที่เป็นรูปธรรมจริงๆในช่วง12วันที่ก่อนที่จะบวชเนี่ย
ก่อนที่อ๋อที่ใส่ชุดผ้าขาวเนี่ยนะครับ
อืมครับครับ
ก็ คือที่เป็นหลักก็ทำวัดเนี่ยครับที่เป็นสิ่งที่ผมไม่ได้ทำมาหลายปีแล้ว
อืม
การทำวัด
อืม
สวดมนต์ นั่งสมาธิ
อืม
สิ่งทุกอย่างที่เราในศาสนาพุทธทำเนี่ยครับผมเหมือนกับ มันเริ่มใหม่เลยครับ
มาเริ่มใหม่
ครับเหมือนว่าเริ่มต้นตั้งแต่แรกเลยอย่างบทแผ่เมตตา
อืม
ที่ผมไม่รู้ครับผมยังต้องท่องในหนังสืออยู่แต่ตอนนี้ผมก็เริ่มที่จะจำได้แล้ว
อืม อืมจำได้
ก็ แต่ผมชอบนะครับผมชอบตอนที่ทำวัดครับ
อืมชอบทำวัด
ครับใช่ครับ
ปฏิบัติจริงๆไม่ต้องคิดอะไร
ใช่ครับ
ปฏิบัติไปตาม กรอบ
ครับ
นะครับระเบียบที่วางไว้นะอ๋อครับคุณจิรัตน์ล่ะครับได้อะไรบ้างนอกจากสมาธิละที่เราได้มองเห็น
ใช่
จริงๆได้ค่อนข้างเยอะนะฮะอย่างยกตัวอย่างเล่นอย่างเช่นบทสวดมนต์นะครับปกติแล้วเนี่ย ผมก็เคยสวดมนต์อยู่ที่บ้านนะฮะ ที่ผมจะสวดเฉพาะภาษาบาลี ซึ่งในใจอ่ะผมนึกอยู่ว่าเอ๊ะ มันมีความหมายอะไร เราสวดไปแล้วเนี่ยมันมีความหมายอะไรอยู่ในนั้น แล้วก็พอได้มาสวดที่วัดเนี่ยคือที่วัดจะสวดทั้งภาษาบาลีนะครับแล้วก็มีความหมายคำแปลด้วย
ครับ
ที่ก็เลยได้ความรู้ ได้ ความหมายได้เข้าใจบทสวดว่า บทสวดเนี่ยดียังไงมีความหมายทางพุทธศาสนายังไงครับผม
ครับ คุณกัมปนาทล่ะครับ คราวนี้ ที่ก่อนที่จะบวชได้อะไรบ้าง
ก็ ผมว่า ในบางช่วงในชีวิตนะฮะคือ ที่ผ่านมาก็ บางครั้งอาจจะเคยหลงลืมบางอย่างเราทำ อะไรออกนอกลู่นอกทางไปบ้างแต่คิดว่า ต่อไปก็ได้รับบทเรียน
อืม
คือมองว่าถ้าในสังคมเรานะขอให้แค่ทุกคนถือแค่ศีลห้าสังคมจะน่าอยู่ขึ้นมาก
อืมครับผม
ครับ ง่ายมากเลยครับ
ง่ายมาก
ง่ายมากครับ
ครับ ก็ได้ทั้งหมด จะให้อะไรแก่โลกจะอนุเคราะห์อะไรบ้างกับ ผู้ซึ่งมีพระคุณกับเรา คุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินกัลยาณมิตรเพื่อนเรานะฮะถือว่าเป็นกัลยาณมิตรสรรพสิ่งสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งสัตว์ทั้งต้นไม้จะให้อะไรอนุเคราะห์โลกอะไรบ้าง
อนุเคราะห์เหรอครับ
ได้แล้วต้องให้แบ่งปัน
โอ้ โห โอ้โห
คุณเพชร
ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงครับ ก็ขอให้ อย่างคนรักของผมนะครับพ่อแม่เนี่ยครับเป็นสำคัญที่สุด
อืม
ก็ผม อยากให้เขาได้ภูมิใจกับผมด้วยที่เพราะผมบวชเนี่ยผมบวชให้แม่เลยนะครับก็คืออยากบวชด้วยตัวเองด้วยแต่ว่า
อืม
คือคุณแม่นี่เป็นหลักอะครับเพราะว่า ผมรู้ว่าท่านจะ คือแบบภูมิใจมากๆครับ ก็ขอให้ทุกคนที่ช่วย ที่ให้กำลังใจผมในเวลาที่ผมบวชนะครับ ให้เขาได้มีความสุขกับผมด้วยครับ
อืม
ครับแล้วก็ขอขอบคุณครับ
อืมครับ ครับก็แบ่งปันเลยนะครับแล้วครับคุณจิรัตน์ล่ะครับจะให้อะไร
ใช่ครับ
ครับ
ให้ก็ จริงๆแล้วเนี่ยผมได้อะไรดีๆจากที่นี่ค่อนข้างเยอะนะฮะทีนี้ ผมเองก็ถ้ามีโอกาสเนี่ยก็อยากจะ บอกกับเพื่อนๆนะครับแล้วก็พุทธศาสนิกชนนะครับ นะฮะว่าจริงๆแล้วยังมีวัด ยังมีสถานที่ดีๆที่เหมาะกับการฝึก สมาธินะครับแล้วก็มีสถานที่ที่ทำให้เราได้เรียนรู้ในโลกของธรรมนะฮะ
ครับ
อยู่ ยังมีตัวตนอยู่แล้วก็ยังกำลังจะเขาเรียกอะไร เหมือนกับว่า กำลังจะเติบโตขึ้นไปใช่ฮะแล้วก็
เติบโต
คิดว่าอีกหน่อยคงจะมีคนที่เข้ามาบวชอย่างเงี้ย
ครับ
เป็นจำนวนหลายร้อยคนหลายพันคน
มากขึ้น
มากขึ้นนะฮะสำหรับผมเองก็ถ้ามีโอกาสได้เจอเพื่อนๆหรือว่าคงอาจจะเป็นเพื่อนคนไทยหรือเพื่อนต่างประเทศเนี่ยผมก็จะบอกว่าที่เมืองไทยเนี่ยมีวัดนี้อยู่นะ
เรื่อยๆ ครับ ครับ
ต้องลองดู
อืมครับ
ครับผม
เอาละครับคุณกัมปนาทครับจะให้อะไร
ครับ
อนุเคราะห์
ก็ ผมคิดว่า เริ่มจากตนเองนะครับจะอนุเคราะห์คือต่อไปก็ ตั้งใจทำดีแล้วก็ และสิ่งดีๆก็คือจะเผยแผ่ทุกคนครอบครัวพ่อแม่คนรักพี่น้องเพื่อนเพื่อนฝูงก็จะได้รับอานิสงส์นะเมื่อเขารู้สึกว่าเรา ทำสิ่งดี เขาก็ เหมือนกับว่าได้เราเป็นต้นแบบแล้วก็นำไปปฏิบัติตาม
อืม
ครับ
เอาละครับแหมวันนี้เสียดายเวลาจริงๆครับในช่วงท้ายนี้เอาละครับตัวแทนของผ้าขาวสักท่านหนึ่งใครจะพูดกับท่านผู้ชมท่านฟังทางบ้านบ้างครับ แบ่งปันนะครับให้ท่านผู้ชมท่านฟังร่วมกันอนุโมทนาแบ่งบุญให้กับท่านผู้ชมท่านฟังครับที่ได้ช่วยในการ ร่วมทำบุญในครั้งนี้จนมีการจัดการบวชโดยไม่คิดสตางค์เลยแล้วให้โอกาสกับหลายๆท่านได้มาบวชที่นี่เชิญครับคุณกัมปนาทเป็นตัวแทนเห็นครับเชิญฮะ
ครับก็ ขอ อนุโมทนาบุญนะครับสำหรับ พุทธศาสนิกชนทั้งหลายนะครับแล้วก็ ผู้ที่มาร่วมทำบุญในวันมาฆบูชาที่จะถึงนี้นะครับ แล้วก็ ขอให้ ทุกคน ประสบความ สุขโชคดีมีชัยนะครับแล้วก็ เข้ามา ลองศึกษาพระธรรมด้วยนะครับนอกจากจะทำบุญอย่างเดียวก็ถ้ามีเวลาว่างมาลองบวชเป็นเนกขัมมะหรือว่ามาปฏิบัติธรรมนะครับถ้ามีโอกาสแล้วนอกจากท่านทำบุญแล้ว ก็จะได้อะไรดีๆเพิ่มขึ้นไปยิ่งขึ้นนะครับสำหรับปีใหม่นี้ครับ
ครับต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญทั้ง3ท่านครับภาคขาวครับขอขอบคุณและร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ ครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับสำหรับวันนี้รายการสารนำแสงแห่งชีวิตนะครับก็ถึงเวลาจบนะครับก็คือหมดเวลานะครับก่อนจากกันวันนี้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับขอให้เราน้อมรำลึกถึงว่าวันมาฆบูชาที่จะถึงในวันที่ 14-18 นี้นะครับซึ่งเป็นวันสำคัญนะครับของพระพุทธศาสนาแห่งโลกเลยทีเดียวเป็นวันที่เราจะต้องรำลึกถึงความกตัญญูกตเวทีที่มีต่อพระพุทธเจ้าที่มีต่อพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณให้ประเทศไทยของเราได้มีการจัดงานนะครับในวันมาฆบูชาให้เกิดขึ้นและให้สมตามพระราชปณิธานนะครับเราคนไทยวันนี้มาร่วมกันครับสร้างสรรค์เมืองไทยให้เป็นเมืองแห่งพุทธนครให้เกิดขึ้นครับชาวสังฆทานก็ร่วมอนุโมทนาและขอขอบพระคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ติดตามรับชมรายการด้วยดีเสมอมาครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณครับที่ติดตามรับชมและพบกันใหม่พรุ่งนี้เวลาเดิมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับธรรมะคุ้มครองครับ